ไทยเบสนะครับห้าสิบเหรียญห้าสิบเหรียญเนี่ยก็จะได้อะไรบ้างนะครับ ได้เงินนะเอาเงินตรงนี้เท่าไหร่ครับนะ สองจุดห้า นะครับ แล้วก็มีการ์ดนะครับผู้แดงแหละนะอืมผู้แดงผู้แดง ผู้แดงหรือเปล่าผู้แดงไหมเฮ้ย สเปน ซี เอ็ม เชดอินเนต้า เฮ้ยเชดเคเฮ้เชดฟาเบกัสกูว่าใบแปดเกลือแน่เฮ้ยไอคิมคิมแช่งจาเมานะกูไม่เกี่ยวนะกดแล้ว ผู้แดงแน่นอนเฮ้ย เฮ้ย เวน เวนอะไรครับเวนรูนี่ ซี ซี ดี เค จูนี่แมน ยู ที เอ็ม ดี แอล แล้วก็ยี่สิบสี่ อี พี กดเลยครับ เฮ้ยคิมมิดไหมเนี่ยมัทเท ช่วย การันตีบวกแปดดังน้อยพลังขั้นต้นก็หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับอืมและนี่คือใบแห่งความฝันใบแห่งความหวังครับ จัดไปครับ นะ ต้องสู้ต้องรอดนะฮะไม่สู้ก็ไม่รอดนะ อี พี สเปน ซี เอ็ม อ่า <laughs> อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูแล้วกันว่า สิบเอ็ด เค เนี่ย สิบเอ็ด เค เนี่ยได้กี่คีย์นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ได้สี่กล่อง นะครับผมจะกดปุ๊บแล้วก็เอารูปพี่วอนะครับเป็นการวางไว้ลองดูนะไปครับใบแรก ฮึบ ฮึบหนึ่งร้อยห้าสิบครับจัดไปอีกใบหนึ่ง ฮึบ ฮึบสองร้อยนะเออเห็นเป็นเงินตายตาไม่ดีหรือเปล่า ต้องเสี่ยงเซียมชีนะฮะไปครับใบที่สาม ฮึบ อือหือขอแบบไม่เอาเงินอ่ะผมว่าโอกาสมันก็มีเงินแต่ไม่เอาเงินได้ไหม เอาละเอ้ยใบสุดท้ายครับ อย่างเงินแล้วกันไป ฮึบโอ้โห เชี่ยไม่มีการ์ดเงินนะครับมีแต่ มีแต่แพ็คใบแรก หนึ่งร้อยห้าสิบนะฮะ ใบนี้ ที เอส ออกเปล่า ไป ให้ ที เอส ฝรั่งเศสดูรองเท้าก่อนได้ เฮ้ย ดำเลยหนึ่งสองครับ ตองเต้เก่งอะน้องแค่แปดปอนด์รู้จักเปล่าไปครับ โอ้โห เบลเยียม ซี เอ เอ็ม ซิตี้ เดอะบอย เชลซีแล้ว อีกใบหนึ่ง ที เอส ป่ะวะ เฮ้ย ที เอส อิตาลี ปีกซ้าย ฮู้ ใครวะเนี่ย เฮ้ย ไม่รู้จักกับน้องซักคานี่ไงที่ซักผ้า คลิปนี้ให้เป็นกระจักนะ ประจักษ์เลยว่าออกตัวไหน นะครับ มา จัดไปอย่าให้เสีย มา ไปแล้ว โอ ซี ยู ฮอลแลนด์ ซี ดี เอ็ม เอาการ์ดมาก็เอาไร้การ์ดให้กูอีก นับหนึ่ง นับสอง นับสาม ฮึบ ไม่เอาได้ไหมกรณผมไม่เอากิจแบบนี้แล้ว ไม่เอาไม่เอาเงินแล้ว พอเถอะไอ้เหี้ยเงินเนี่ยอย่าเอาออกมา มา ไป เฮียด หมดแรงเลยกู เอาดอซารี่ ไปครับหนึ่ง สอง สาม เอาอีกแล้ว มาแล้ว ไอพีเอสมา อิตาลี อินเตอร์หนึ่งสองครับ มาแล้วครับนิโคบาเลล่า จะเอาไปง่ายๆไม่ได้นะครับเนี่ยต้องไปใส่ใส่ลูกด้วยนะมาเรากดทีละใบนะครับพร้อมไหม พร้อมไหมนับหนึ่ง นับสอง นับสาม ไป ฮึบ โอเค โอเคอ่ะ มาใบที่สองนะครับ ฮึบ รุ่นนี้ไม่เอาเงินนะครับอ่าใบแรกถ้าเป็น ที เอส ปิดแต่ถ้าเป็นธรรมดาเปิดแล้วกันนะฮะ ไปครับ ที เอส ไปแรก เทียด โอเค ซาวิด ตำนานแมนยูนี่หว่า อ่ะหนึ่งสองครับ ฮู้ ร้อยสามสี่อ่ะรุยไปแล้วไปหนึ่ง เทียดไปเนี่ย เยอรมัน ฮิตเลอร์ฮิตเลอร์ มืดมาเลยสองครับ เฮ้ย ไม่เฮียดอยสวยใช่ไหมเฮียเฮียชอบไหม อืม นะครับไป ฮึบ อ่า มามามานี่ครับลายเซ็นครับนี่ครับคนที่ปิดไปครับเฮียวุฒินะฮะปิดไปแล้วนะฮะ สัตว์เอ้ย แม่งแตก ชิบหายแล้ว เงินมาแล้ว ได้ร้อยล้านก็ไม่แย่นะครับอ่ะ ไป ห้าสามสิบยี่สิบเก้าช่วยพิมพ์หน่อยครับเอ็มปั๊บเปีย มา ครึ่งล้าน ถามว่าดีใจไหมเนี่ยกูงง ได้ตัวโอ้โหอย่ากลัวไป เตรียมจบเลยเงินออกเห็นเหรอ มึงเห็นได้ไงวะ โอเค ไม่เอานะ เออไม่เอานะทีหลังอย่าทักสิเอ็งไปทักอย่างเงี้ยไม่ได้นะ สิบห้าล้านนะ มานับหนึ่ง นับสอง นับสาม ฮึบ ไม่เห็นพวกมึงไม่เห็นแล้วแสงเป็นอะไร เฮ้ย <laughs> มาอีกแล้ว สองร้อย ไปครับเทียต่อ สองเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์ เบลเยียม ซี เอ็ม โอเค เดอะบอย นะครับแบรนด์แรกขอลุ้นการ์ดออกก่อนแล้วกันพี่มั่นใจว่ามันมาเพียสแน่ อย่าเสียงดัง ฮะ เชโก้เหรอ มาไปนี้ขอนั่งดีๆนั่งนิ่งๆนั่งสมาธิรวบรวมพลังลมปราณออกมาเพื่อที่จะได้กดนะครับ ห้าถึงแปด เฮ้ย ฮอลแลนด์ ซี บี โหยฟันได ขอบคุณครับที่ให้โอกาสผมได้แบกศพท่านไปนะ ศพของท่านนั้นจะไม่มีวันลืมครับผมนะ นะ จัดไปครับนะพร้อมไหมครับนะ นับหนึ่ง นับสอง นับสาม ปึ๊บ โอเคเฮีย สี่ร้อยครับ สี่ร้อยขอเทสได้ไหม เทียส เฮ้ยเทียส สเปนดูเท้า นิโก้วิเวียน บาซ่าอัลบ้าลืมได้ไงคนดีกดทีละใบเหมือนเดิมแล้วกัน ยี่สิบเค เหรอครับใช่ครับเฮียศรัทธา ยี่สิบเค ครับ ห้าสิบดาบเคยออกนะครับจาก ไอ ดี นี้แต่ผมกดรวดอ่ะผมก็เลยไม่มั่นใจแต่ผมคิดว่าทีละใบแล้วกัน ไปแล้วครับ โอเค สองร้อยนะครับสองร้อยได้อยู่ใบแรกดูดีใบแรกดูดีเออเออเออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เออไปทีละใบ ขอรุ่นนะ อ่าไอสัตว์ได้เงินได้เฮีย มันต้องมีที่พึ่งทางใจอ่ะ อย่าให้มีอีกนะ เฮ้ย สองร้อยมาเอาโดหน่อยครับวันนี้เพื่อได้ครับเฮีย ไอ้เฮียกัด นี่นี่กำลังกระตุกอยู่นะ หมดแล้ว เฮ้ย แม่งเอ้ยเงินสาม การ์ดสี่ไอ้เชี่ยเฉลี่ยเกินครึ่งเกิน ของดีที่เปิดไปละร้อยเอ็มครับผมเนี่ย อ่ะ ได้ครับ เออ เชี่ยร้อยแปดสิบหกขอรุ้นไปแรกก่อนนะทีละใบกดเปิดไปเลย เพราะว่ามันต้องมีอะไรกัน สองร้อยทับไป เพียร ฮอลแลนด์ อะ รัฐภูมิทำใจ นะหรือว่า ฟิล์มปงสองร้อย เพียร มาเลสปะ อันนี้คือซ้ายตะขอนะ ขวาตะเกียบ อีกสักใบหนึ่งขอเทสรวดๆเลย ไป เอาหน่อยว่าเทส โอ้เจียอยู่ อาเจน เมสซี่ว่ะอู้ อู้ นักเตะคนนี้ชอบขอรวมเพื่อน เรียวเนล เมสซี่แฮ่ผมบอกเลยครับว่าเป็นใบที่ลุ้นลุ้นได้นะ แต่อาจจะลุ้นยากหน่อยนะครับ ไป กดแล้ว เฮ ที เอส สเปน แอล ดับเบิลยู บี กิลมันโด โอ้โหตำนานไร้พ่ายของเรเวอร์คูเซ่นนะครับ โอ้ my god นะ กิล กิล กิลมาโด นะครับ อยากกดทีละใบนะ ด้วยทานอสนะอืม ใบแรกก่อน ได้การ์ดออก ได้ครับ ไป กดรวดแล้วกัน เฮ้ย ผมว่าไม่ห้าใบก็โอเคอยู่ปะวะ เยี่ยร้อยห้าสิบรัวๆเลยน้อง พรีดอย อ่า ได้แค่ร้อยเอ็มครับ ถ้าเป็น ที เอส ปิด แต่ถ้าเป็นการ์ดธรรมดาเปิดแล้วกันนะฮะ ขอโร่หน่อย โดหน่อย ไป ที เอส ปะ ที เอส ซี บี อังโก้ ไปหมายแรก เฮ้ย เฮ้ย แบ็คแฮม แมนยูที่เฮียชอบ ผมจัดให้แล้ว เทียบเทียบ เทียบ ใครวะ หุ้ย เกรดทรง เกรดซัง กันศาสตร์โอ้โหเฮีย ร้อยห้าสิบ ขอได้รับหน่อยได้ไหม เทียบแล้ว ฝรั่งเศส อาร์ ดับเบิลยู นะ โอ้ยตั้งใจ กดละ เทียบ เยอรมัน โอ้โหเต้นหนักโอ้โห เฮ้ย คลาดินิสสองเท้า ใบแรกก่อนนะไปละ ฮึบอย่าเงิน โอเค ไม่เงินครับ top price ร้อยห้าสิบ ฮึบ โอ้โหไอ้เหี้ยเงินอีกแล้ว เฮ้ย กดเลย ฮึบโอ้โห แม่งเอ้ย แม่งเงินสองใบเลยสองร้อยล้าน อ่ะ ห้าสิบห้า แอล เอช ห้า เขียนก่อน ฝรั่งเศสโอลิเซ่เหรอ หนึ่งสองครับ อาชูรีวันทา อภิวาท อยากเห็นเอ็มปัปเป้นะมันมีจริงหรือเปล่าน้องเอ็มปัปปิยองกุ๊กกุ๊กเนี่ยนับหนึ่ง นับสองนับสาม ฮึบ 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 สามครับ ฮึบ อ่ะเอาสักร้อยล้านหน่อยดิ โอเค ยี่สิบแปดนะครับไปแรก ที เอส ที เอส ไป ที เอส สเปน ซี เอ็ม บาซ่า เชี่ยเฮียเขาบาซ่าด้วยไง very good นะแทงตุด very well ถือว่ารอดแล้วนะรอดแล้ว ที เอส หน่อย ที เอส บาซ่า บาซ่าอีกแล้ว สั่งได้ดั่งใจครับจะไม่ใช่เบเกอร์ครับจะโทนี่นะ